Jackkiy Fishing ครับผมเราจะมาเล่นเท็กซัสกันเกี่ยวเหยื่อก่อนเลยนะ ที่คอกปลาช่อนเนี่ยตัวเล็กทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยความรักก็เหมือนการตกปลานั่นแหละครับต้องค้นหาถึงจะได้เจอเอ๊ะมันขึ้นจิบดีจังเลยนะฮะอ๋อเขาแปะป้ายเลยห้ามตกปลา นี่ไงเข้าเลยนี่ไง ก็ผมต้องกราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Jackkiy Fishing ครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊งสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับแหมวันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนอุปกรณ์ถ่ายทำใหม่นะครับยกเซตเลยนะเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วก็เพิ่มไมค์มาด้วยนะตัวหนึ่งช่วงนี้เทคโนโลยี DJI นั้นมาแรงจริงๆครับไม่ไหวนะผมต้องอัปเกรดนะ GoPro ผมมันเฮยไปแล้วทีเดียวก็ไหนๆก็เขามาใหม่กันแล้วเราก็เลยเก็บตังค์ก้อนหนึ่งแล้วก็ซื้อจัดมาเลยนะครับเพื่อคุณภาพคอนเทนต์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งเสียงทั้งวิดีโอนะครับในวันนี้นะครับเป็นอีกวันวันหนึ่งที่ผมเนี่ยจะมาตกปลาเล่นไม่มีอะไรทำนะครับก็คือเดี๋ยวจะมาเดินเท็กซัสวันหนึ่งนะครับก่อนจะไปทำงานที่เรารักนะครับนั่นก็คือการล้างรอกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะหาเดินเท็กซัสไปเรื่อยๆนะครับ FC ของผมเนี่ยขอกันเยอะมากๆว่าพี่แจ็คเล่นเท็กซัสหน่อยเห็นพี่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะปกติพี่เนี่ยสายเท็กซัสเลยไม่ใช่เหรอโอเคครับมาเดี๋ยวผมมาจัดให้ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะช่วงนี้อากาศหนาวๆนะครับก็ต้องเอาเหยื่อเนี่ยดำน้ำลงไปหน่อยนะเพราะว่าปลาเนี่ยไม่ค่อยกัดผิวน้ำมาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยเจอกันตลอดเลยนะครับปลาไม่ยอมกัดนะครับผิวน้ำเนี่ยกัดยากมากนะครับต้องใต้น้ำเท่านั้นครับถึงจะกัดดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยของเรากันดีกว่าในวันนี้เราก็อยู่กันที่แถวคลอง4ลำลูกกานะครับหมายที่เราจะเล่นกันวันนี้เป็นหลักจะเป็นหมายคลองนะครับก็จะมีข้างทางกันนิดหน่อยไม่รู้ว่าข้างทางนี้จะพอได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็เจ๊งอีกเช่นเคยนั่นแหละพวกมึงก็เข้าใจกันดีนะว่าเป็นยังไงสำหรับช่องนี้นะ โอเคครับวันนี้เหยื่อที่เราจะเล่นกันนะครับก็จะเป็นพริมไอปล้องนะครับตัวเล็กนะไอปล้อง JR นะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่สีชมพูหวานแหววกันก่อนเลยในวันนี้เราจะมาเล่นเท็กซัสกันคันวันนี้ก็เอามา weight อ่อนๆหน่อยนะไม่ค่อยแข็งถ้าไปเจองานข้างทางแล้วผมอยากเล่นกบยางก็ต้องเล่นเจ้าปลาเจ๊งเจน3มันแหละเพราะว่ามันตัวเล็กนะครับเกี่ยวเหยื่อก่อนเลยนะตะกั่วที่เราใส่ก็จะเป็นตะกั่ว2 กรัมนะครับตัวเบ็ด 1O นะบางคนเนี่ยจะล็อก stopper หรือไม่ล็อกก็ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยล็อก stopper นะจะล็อก stopper เอาไว้ประมาณนี้สำหรับงานของผมนะรอกก็ยังไม่ได้ปรับไม่ได้จูนอะไรเลยช่วงนี้ปลาช่อนอันนั้นเขาทำอะไรกันวะนะ มีคนอาศัยอยู่ด้วย ตึ๊บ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 จะมีปลาช่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแถวเนี้ยคลองเนี้ยจริงๆอ่ะปลาช่อนมันมีนะมีให้เล่นเรื่อยๆเลยนะ FC ผมเนี่ยก็เป็นคนแถวเนี้ยก็มาตกเล่นแถวนี้กันเรื่อยๆนะเอาเข้าจริงๆอ่ะ มาเท็กซัสเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนบ้างหรือเปล่าอยู่ข้างๆกันนี่แหละปลาช่อนเนี่ย ต้องพยายามลองเคาะดูนะครับเผื่อจะโดนโอ้น้ำตื้นเลยนี่หว่า เอ้ยมันจะมีตัวไหมเนี่ย สีชมพูหวานแหววเลยนะอาจจะอร่อยสำหรับปลาช่อนพอ นี่ตรงเนี้ยมันชอบแอบกันอยู่ เท็กซัสลีกเท็กซัสลีกโอ้โหไม่ได้จับนานเลยนะครับสำหรับงานเท็กซัสเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เพิ่งจะได้กลับมาเล่นจริงๆน้ำมันวิ่งไปตรงนู้นวะ เขาปล่อยน้ำเหรอนะ ปกติน้ำมันไม่วิ่งเร็วขนาดนี้ เขาน่าจะเปิดประตูเขื่อน ผมว่านะ ตกตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะย้ายไปตกตรงนู้นนะครับไปแถวเลียบคลองที่มันจะเป็นเส้นออกไปธัญญะได้นะครับก็จะเป็นคลอง4นะพอเราไปตรงนู้นเสร็จปุ๊บเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆไปจบที่คลอง9ถึงคลอง10ไม่รู้ว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้วันนี้ก็นั่นแหละ <laughs> ก็คือเจ๊งอ่ะ เย้เจ้าก็ไปพันเห็ดอย่างล่ามองนั่นนะโอ้โหฟิปซะเท่ไปติดท่อเฉยเลย งานหยาบแล้วทุกคนคือน้ำดำเว้ย น้ำดำไม่พอนะน้ำแรงด้วย แบบนี้ยากนะ อาจจะได้แว้นไปคลอง10คลอง4คลองไม่ค่อยน่าลุ้นละตอนนี้ดูดิน้ำดำปิดเลยผมไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะ แต่ตอนนี้น้ำดำมากกูทำคอนเทนต์พูดดี1วันดีกว่า
ทำเพื่ออะไร
อะไรวะ เดี๋ยวถอดกุญแจรถกัน เดี๋ยวรถกูหายเดี๋ยวกูไม่มีรถขับ เงียบจังวะ ฮะ เงียบจังวะ หมายนานะทุกคนหมายที่ ใครพลาดช่วงเล่นนะบอกเลยโคตรเสียดายอะหมายนาน้ำท่วมนี่เป็นอะไรที่แบบวิเศษมากใครที่กำลังเริ่มตกปลานะครับแนะนำเลยนะหมายนาน้ำท่วมเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกสักวันสองวันอย่างเงี้ยแล้วค่อยออกไปลุยมาอย่างเงี้ยแต่ต้องตกหนักเลยนะตกหนักแล้วก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณวันสองวันอ่ะเดี๋ยวปลามันจะเริ่มเข้าเริ่ม ฟื้นตัวเริ่มอะไรกัน ก็มาลองเล่นกันดูนะครับขนาดผมตกไม่เก่งเนี่ยผมมาเล่นหมายนาผมยังได้เลย ลม เอาละกูมาเป็นบังละสวัสดีครับผมบังอันเลนครับ กราบสวัสดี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  กูล้อเขาแล้วไง FC บังนะเนี่ยผม FC บังนะช่วงผมตกเท็กซัสแรกๆเนี่ยผมดูบังดูแกนะชอบแกมากการเล่นเท็กซัสแกแล้วก็ท่าวัดมีเอกลักษณ์เลยไงของแกมือเดียว
ให้เอาที่ไหนแล้วตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้โห เนี่ยโดนเลยนะ เรียบร้อย โดนเลย เอ้ย ปลาออกซ้ายนะครับกัดจนได้ กัดเหรอ <laughs> ขี้เกียจก็แด
เหมือนตะกั่วจะเบาไปนะ อาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักมากกว่านี้รู้สึกว่าลงน้ำช้าไปเพราะว่าเราเล่นตีเราเน้นกอไวอยู่ด้วย ตะกั่วต้องหนักกว่านี้หน่อย ร่มเย็นมากเลยว่ะอยากนอนเลยว่ะ ดูดิธรรมชาติหมายนาหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตรงนี้มันเป็นร่มๆเย็นๆอย่างเงี้ย โคตรน่านอนเลย น่าจะสบายน่าดูนะร่มเย็นมากผมยืนอยู่ตรงนี้นี่คือต้องบอกเลยว่าเย็นมากเย็นสบายมากเลยนี่นะฮะลูกคอกปลาช่อนเนี่ยตัวเล็กทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยขึ้น มาเล่นเต็มเลย นี่นะฮะหน้าตาก็จะเป็นตัวช่อนแบบตัวนี้เดียวแบบเล็กมากนะครับแต่อันนี้ไม่แดงแล้วนะอันนี้คือแบบเป็นตัวละท้องขาวละขึ้นเล่นกันอยู่แต่แม่มันไม่รู้อยู่ไหน เนี่ยมีหนึ่งคอกเนี่ยตรงนี้หนึ่งแล้วตรงนู้นมีอีกแต่ตรงนู้นนะยิบยิบ ตัวเล็กๆ ความรักก็เหมือนการตกปลานั่นแหละครับต้องค้นหาถึงจะได้เจอ
เสียเส้นไอ้ควายเพ้อเจ้อ
เฮ้ยกูว่ามันแปลกๆอะปกติมันต้องเศร้าเดี๋ยววะ ผมสงสัยมากเลย คือเมื่อกี้ผมนั่งพักอยู่นั่งหลบแดดนั่งหลบอะไรอยู่นั่งเขียนโทรศัพท์อยู่ดีผมก็ได้ยินเสียงน้ำระเบิดดังตุ้มแล้วผมก็ลุกขึ้นดูผมก็กลัวว่าผมเห็นน้ำกระจายแบบ ใหญ่มากคือผมว่ามันมีปลาที่ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ น่ะขึ้นแตกเลย คืออะไรวะ โอ้โหคลื่นก็ใหญ่กัดลูกปลาอยู่อย่างกระชาโด แต่ว่าเคี่ยวมากไม่ยอมเอาไม่ยอมอะไรเลยไม่ใช่ปลาพวกแบบสวายหรืออะไรมาขึ้นเล่นน้ำแน่นอน เนี่ยขึ้นอีกแล้ว ขึ้นกูตีนกู ขึ้นจิบเนี่ยมันขึ้นอยู่ข้างหน้านี่เอง มึงกวนส้นตีนเหรอมึงจะเกินไปละยั่วคารมกูเกินไปละกูจะจำมึงไว้มึงชื่ออะไรฮะ มึงบอกกูดิมึงชื่ออะไรเอกชัยฮะทำไมมึงไม่ยอมกัดกูคราวก่อนที่ผมบอกว่าผมจะมาลองไง เราเก็บหมายนี้เอาไว้ไงสุดทางของคลองเก้าก่อนถึงมอเตอร์เวย์ อาจารย์ตัวเอง อ๋อ เขาแปะป้ายเลยห้ามตกปลาตอนแรกยังไม่แปะเลยสักพักแปะละจบข่าวครับ ครูบาช่วยแจ็คด้วย แจ็คตกปลาไม่ได้ครูบาช่วยแจ็คด้วยตอนนี้แจ็คจะเจ๊งแล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับว่าการตกปลาช่อนเนี่ยเหยื่อเนี่ยถือว่าสำคัญมากแต่ต่อให้มึงใช้เหยื่อแบบไหนนะครับยังไงมึงก็ไม่ได้เขามาอยู่ดีหรอก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โอ้ เข้าต้นไผ่งานยากูละติดตรงไหนแล้วเนี่ยครูบา อ้าว อ้าวปลากูก็ไม่ได้เหยื่อกูก็ขาด
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
เดี๋ยวเรากลับมาเล่นเท็กซัสของเรากันอีกเช่นเคยนะครับกับเหยื่อพริม ไอ้ปล้อง เราจะลองเดินตีไปเรื่อยๆนะว่าจะมีตัวมั้งไหมตรงนี้มีคนมาทำไอ้นี่ด้วยที่ตกปลาไว้ด้วย โดนตอตกใจหมด ไม่รู้จะมีตัวกัดไหมนะครับเพราะว่า ตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะครับผิวน้ำน่าจะไม่ไหวเราต้องลงไปเล่นใต้น้ำอย่างเดียวแล้วก็คลองนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักดีซะด้วยคือธัญญะผมมาตลอดนะแต่ว่า ผมไม่เคยเล่นคลองธัญญะเลยไม่เคยแบบว่าเล่นจริงจังเลยนะตกหน้าดินหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าจะมาลองตกหน้าดินดูอยู่เดี๋ยวว่าจะไปตกปลานิลหน้าดินละ นี่ไงเข้าเลยนี่ไงโดนไม้เต็มๆเลย มาแล้วครับปลาตัวแรกของเรานี่นะฮะปลาตัวแรกกูก็สับสมันเลยเมื่อกี้ โอ้ยปลานิลตัวเบลเลอร์เลยอ่ะเนี่ย ดูดิปลานิล ดิโอ้โหตัวยังใหญ่เลยโอ้ยถ้ามี sniper นี่จบเลยเนี่ย โดนยิงนะเนี่ยมีคนบอกให้ผมเล่นในนี่ด้วยนะปืนยิงปลาแต่ผมบอกว่าผมไม่เล่นไม่ใช่สไตล์ผมนะทุกคนจะมาให้ยิงปลาอะไรก็ไม่รู้ คือถ้ามี sniper มาเมื่อกี้คือเสร็จแน่นอนอ่ะเห็นชัดเลย กูติดอะไรเนี่ย กูติดอะไรเนี่ย โอ้โห อยากจะได้ช่อนแต่ได้กระสอบ วันนี้เรามาเป็นคนดีของสังคมกันดีกว่าครับนะ Texas rig เป็นไงครับทุกคนสุดยอดแห่งความ Texas rig ตัวนี้ไซส์บอกเลยมี2มี3อ่ะนักตกปลาที่ตกเก่งๆเนี่ยยังต้องยอมผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าผมเล่นเท็กซัส ต้องบอกว่าตอนนี้กูไม่สามารถเอาปลาได้แล้วเพราะว่าวันนี้เจ๊งนะครับให้ตายเถอะเจ๊งยับเลยนะกลับมาตกอีกทีนึงช่วงนี้ก็ปลามันตกไม่ค่อยยากหรอกปลาแต่ผมวันนี้ผมจงใจมาเฉพาะงานเท็กซัสโดยเฉพาะเลยแล้วเราก็ไม่ได้ด้วยนะทุกคนแต่พวกมึงก็ชินแล้วแหละกับการที่กูไม่ได้ปลานะเป็นเรื่องปกติของน้าแจ็คพาเจ๊งถ้าได้ปลานี่ต้องแปลกใจแต่ถ้าไม่ได้นี่คือเรื่องปกติการตกปลานี่เป็นอะไรที่ต้องใจเย็นๆนะนักตกปลาคนไหนที่พยายามตกปลาแล้วไม่ได้แล้วมาเครียดมาเศร้าอะไรประมาณนี้ก็สู้ๆครับผมต้องเรียนรู้กันไปนะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะพูดตามตรงก็ยังกากอยู่นั่นแหละผมกากครับแต่รอกผมเยอะนะผมก็งงเหมือนกันนะก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับหวังว่าจะดูเพลินๆสนุกๆไปอะเนาะผมก็ไม่มีอะไรจะนำเสนออะไรมากขนาดนั้นโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำงานที่เรารักกันแล้วนะครับก็คืองานล้างรอกกูเนี่ยแหละงานผมเยอะมากนี่กูมีรอกมาใหม่ แอนทเลสดีซีเนี่ยกูต้องมาล้างเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายทุกท่านวู้